คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ หน้าที่ในการสำรวจและหาแหล่งพลังงานทั้งในประเทศและต่างประเทศนั้น บริษัทคนไทยอย่างปตท.สผ.ได้มุ่งมั่นทำหน้าที่นี้มากว่า ยี่สิบห้า ปี ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับต้นๆ และด้วยเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย จึงช่วยให้การทำงานสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น แต่แหล่งพลังงานที่ได้เข้าไปสำรวจในแปลงสัมปทานปิโตรเลียม เช่น ที่ชายฝั่งทะเลอันดามันที่มีน้ำลึกและธรณีวิทยาที่ซับซ้อน งานนี้ท้าทายกับนักบุกเบิกแหล่งพลังงานรุ่นใหม่แค่ไหน ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
เรียนจบปริญญาตรีที่วิศวะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ต่อปริญญาโทที่ฝรั่งเศสนะคะ เป็น Reservoir Engineer ค่ะ เป็นวิศวะแหล่งกักเก็บ หน้าที่ของเราก็คือต้องประเมินแหล่งพลังงานว่ามีน้ำมันหรือว่ามีแก๊สในนั้นอยู่เท่าไหร่ ทำยังไงเพื่อให้ได้พลังงานเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาใช้บนผิวดินให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ก็ดูแหล่งน้ำพองนะคะ แล้วก็แหล่งภูห้อมที่อีสานค่ะแล้วก็มีแหล่งอันดามันดูว่าจะผลิตแหล่งนี้ยังไงค่ะ มันจะมีรายละเอียดเยอะค่ะ ถ้าพูดถึงความเสี่ยงเรามีระบบ safety ที่มีระดับสากลค่ะ เพราะฉะนั้นก็ความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยมันก็ลดน้อยลง เทคโนโลยีเรานี่มีความก้าวหน้านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ที่ประเทศไทย บ้านเรามีแหล่งปิโตรเลียมนะคะ แต่ว่ามันก็มีอยู่อย่างจำกัดอะค่ะ กว่าที่จะได้มาซึ่งพลังงานให้ได้ใช้เนี่ยมันก็เหนื่อยนะคะ การที่เรามีส่วนเอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้คนไทยใช้ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจค่ะปตท.สผ.ก็มีความตั้งใจที่จะหาพลังงานเนี้ยมาให้คนไทยได้ใช้ต่อๆไป เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้น้ำมันอย่างประหยัดค่ะ ต้องคิดก่อนใช้ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย